ก็สวัสดีครับ พี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันครับที่น้ำท่วมนะ ก็จอดแช่มาแบบนี้ประมาณ2 วันนะครับ ช่วงนี้ แม่กลองน้ำเยอะนะฮะ นี่ แต่ก็ยังดีครับที่ว่า น้ำไม่ขังนะ น้ำไม่ขังครับ มันก็ยังมีขึ้นมีลงบ้างนะ มันก็เลยยัง ไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่นะครับ นี่ถ่ายนกให้ดูครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ พอดี ก็ไปอ่านคอมเมนต์ครับที่พี่น้องมาคอมเมนต์นะ นานๆทีก็จะได้เปิดดูสักทีครับ ส่วนใหญ่ก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องการหารถนะครับ แล้วก็ประเด็นที่จับได้ก็ รู้สึกว่า แต่ละคนนี่อยากจะได้รถในราคาถูกนะ ถูกๆนะงบสัก 50,000 อะไรประมาณนี้นะส่วนใหญ่ เพราะว่าก็มีอยู่ ในกลุ่มนะครับนะหลายเจ้านะครับที่ ลงราคาไว้ ประมาณ 50,000 40,000 อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีอีกประเภทหนึ่งที่ลงราคา 8-9 หมื่นแสนแสนกว่า 200,000 อะไรประมาณนี้ครับซึ่งราคามันก็ ค่อนข้างจะห่างนะ ค่อนข้างจะห่างกันอยู่ ก็เลย จะมาบอกครับนะสำหรับคนที่เพิ่ง หัน มาชอบรถกระป๋อนะครับนะราคานี่เราเห็นว่ามัน ต่างกันเยอะนี่ทำไมนะ คือต้องบอกก่อนนะครับรถกระป๋อนี่ทะเบียนแค่ทะเบียนจริงๆนะถ้าเกิดเขาขายนะ ทะเบียนเฉยๆเนี่ยตกอยู่ราวๆ 7-8 หมื่นแล้วนะครับนะทะเบียนเปล่าๆนะครับ ทะเบียนเปล่าๆที่ถามว่าเอามาจากไหนเขาก็ อันนี้คือผมพูดกันตรงๆเลยนะครับนะไม่ได้มีปกปิดอะไรนะเพราะผมไม่ได้เป็นพ่อค้านะรถที่ลงอยู่ก็ไม่ใช่รถผมนะครับ ลงอยู่ในช่องเนี่ยมันไม่ใช่รถผม นะครับ เป็นรถที่เขาลงกันในกลุ่มนี่แหละแล้วผมก็เอามาแชร์ให้ พี่น้องที่สนใจเนี่ย เลือก กันเอาเองนะกันอีกทีหนึ่งว่าถูกใจคันไหนก็เลือกกันนะ ไอ้ทะเบียน เปล่าๆนี่คือมาจากรถคันที่มัน พูดง่ายๆว่ามัน พังไปแล้วไม่มีตัวตนแล้วครับนะแต่ว่ายังมี เล่มอยู่ยังมีเลข ตัวรถอยู่นะประมาณอย่างนั้นนะครับ ถ้าพูดอีกแบบนึงก็คือน่าจะเป็นรถสวมแหละนะ น่าจะเป็นรถสวมนะครับนะมันก็ ถ้าเอาไปแปะกับอีกคันใหม่ ที่เขาเอาเข้ามานี่มันก็อาจจะ ใช้ได้นะต้องบอกใช้คำว่าอาจจะใช้ได้นะแต่ว่ามันไม่ใช่เป็น รถ 100% นะครับนะอันนี้ผมก็ชี้แจงให้สำหรับ พี่น้องที่ไม่ทราบข้อมูลนะครับ ประมาณนี้มันก็จะเป็น ทะเบียนที่เขาขายกันนะครับ ถามว่า ตัวเลขดูตรงไหน ตัวเลขเขาจะอยู่ใต้เบาะ นะ เปิดเนี่ยขึ้นมาเนี่ยผมไม่ สะดวกเปิดนะตอนนี้ มีมือเดียวจะอยู่ใต้เบาะอยู่ตรงเนี้ย จะยิงอยู่ตรงเนี้ย ก็คือจะมีตัวเลขอยู่ก็เช็ค ตัวเลขตรงเนี้ยข้างใต้เบาะเนี่ยให้มันตรงกับ ตรงกับอะไรล่ะ ตรงกับเล่มนะครับนะถ้าใครจะซื้อนะ ให้มันตรงกับเล่ม แต่สวมนี่คือเขาก็ซื้อเล่มไปซื้อเลขไปแล้วก็ไปใส่ รถใหม่ที่เขาตัดมาประกอบนั่นแหละครับนะแต่ไอ้ อู่แบบนี้ช่างอู่แบบนี้ช่างประเภทนี้อยู่ที่ไหนนี่ผมไม่ทราบนะต้องไปตามกันเอาเองนะถ้าใครอยากจะได้นะครับ ราคารถเปล่ามันก็จะอยู่ประมาณนั้นนะครับ 50,000 40-50,000 แต่ก็ตามสภาพด้วยนะ ราคานี่มันขึ้นอยู่กับสภาพนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับรุ่นซะทีเดียวครับบางครั้ง บางคันนี่มัน รุ่นเก่าก็จริงแต่สภาพดีก็ราคา ก็ยังดีนะดีกว่ารุ่นใหม่ๆแต่ว่าสภาพผุพังเยอะมันก็ ถูกครับตามสภาพนะอันนี้ ก็ใครที่ ถามเรื่องราคา บอกว่าถ้าเป็นรุ่น S 100นี่ราคาประมาณเท่าไหร่นี่ผมประมาณไม่ถูกนะ ก็ประมาณตาม สภาพอะคุณต้องไปดูรถมาก่อน ว่ามันขนาดไหนผุเยอะขนาดไหน อะไรประมาณนี้ครับ นะ แล้วก็ค่อยมาคำนวณความคุ้มค่าเอาครับ บางคนรับได้รับไม่ได้นี่ ก็ว่ากันไป นะครับ นี่ก็ พูดถึง ไอ้รถที่มันเป็น แสนต้นแสนปลายอะไรประมาณนี้ครับคืออันนั้นเขาน่าจะเป็นแบบรถ แบบทะเบียนเต็มอ่ะ ก็คือรถถูกอ่ะนะ บางคันนี่ สภาพเก่านะสภาพเก่า แต่ว่าทะเบียนเต็ม ถูกกฎหมายไม่ได้ ตัดแปะมา ราคามันก็ดีนะครับนะ ราคามันก็อาจจะดีกว่า เพราะว่าคนบางคนนี่เขาก็ไปทำเพิ่มทำสีเพิ่มปะผุใหม่ มันก็ใช้ได้นะครับนะ มีงบมีประมาณสายปั้นเนี่ยซื้อแบบนั้นไปใช้มันก็ ดีครับดีสบายใจครับ ถ้าใครมีงบก็เล่นมือหนึ่งไปนะครับมือหนึ่งก็ประมาณ 6-7 แสนนะครับ เห็นมี FC เพิ่งถอยออกมาคันหนึ่งนะครับนะ ก็ต้องรอนำเข้านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ ตัดสินใจนะครับนะ ก็เรื่องทะเบียน เลือก ให้มันถูกประเภทแล้วกันนะครับนะ บางคนถามว่ารถไม่มีทะเบียน 4-5 หมื่นใช้ดีไหมมันใช้ดีครับ รถมันใช้ดีครับเพราะว่ามันถูกนะ แต่ว่าถ้าคุณเอาไปวิ่ง ตามท้องถนนอะไรประมาณนี้มันก็ ยังไงล่ะไม่เหมาะไม่สบายใจนะ ถ้าคุณจะเอาไปวิ่งขายของอยู่แล้วด้วยนี่ ตอนแรก อาจจะมองว่าลงทุนน้อยดีซื้อแบบไม่ต้องมีทะเบียนก็ได้นะแต่วันใดวันหนึ่งเนี่ยครับนะถ้าอยากต้องการ ไปขาย ต่างพื้นที่นะต่างพื้นที่ มันก็ นั่นแหละครับคุณก็ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ก็ลองคำนวณดูแล้วกันนะ ถ้ายังงบประมาณไม่ถึงก็ใจเย็นๆหน่อยครับใจเย็นๆหน่อย ใจผมก็อยากให้ได้รถที่มัน มีทะเบียน ถูกต้องแหละครับนะแต่ว่าบางคนที่เขาไม่ได้ วิ่งตามท้องถนนวิ่งในสวนในไร่ขนของสัมภาระอะไรต่างๆพืชผักผลไม้ อย่างนั้นมันก็ไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นต้อง ใช้รถดีๆก็ได้ครับ อย่างรถผมนี่วิ่งส่งของในกรุงเทพนะผมก็จำเป็นต้อง ใช้รถที่มันถูกนะอย่างนี้ผมได้มาเท่าไหร่คนถามมา ก็ประมาณ 180,000นะผมซื้อมา 180,000นะก็อาจจะบางคนอาจจะมองว่าแพงมันไม่ซื้อ กระบะช่วงสั้นอะไรอย่างเงี้ยรถตู้อะไร คือเราไม่ได้ชอบไง ประเด็นคือเราไม่ได้ชอบเราต้องการแบบนี้เราไปซื้อแบบนั้นมันก็ นั่นนะครับ อย่างนี้เขาว่าถ้า ต่อให้ถูกนะแต่ว่าเราไม่ได้ต้องการเนี่ยเราก็ไม่ได้ซื้อนะของบางอย่างนะ ราคา5 บาท 10 บาทอะแต่ว่า เราไม่ได้อยากจะได้อะใช่ไหม มันก็ไม่ได้มีค่าอะไรนะครับ บางครั้งเนี่ยน็อตแค่ตัวเดียวนะครับนะบาง หลุดหายนะยกตัวอย่างนะ ช่วงที่ เราไปขับไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรน็อตหลุดหายหรือว่าอะไรบางตัวหายไปครับซึ่งมันมีผลต่อรถเนี่ย มีคนมาขายเราหลักร้อยหลักพันนะแต่ว่ามันทำให้รถเราวิ่งได้เนี่ยเราก็ซื้อนะครับ ถูกไหมเพราะว่า มันไม่มีหาไม่ได้แล้วเราก็ต้องการนะครับ มันก็ประมาณแบบนี้นะครับ คนที่เขาอยากได้รถกระบะคันใหญ่ๆเขาก็ซื้อไปนะครับ ถ้าเราไปคุยกันก็ทะเลาะกันเปล่าๆนะครับนะ อยากได้ใครอยากได้มันครับนะอันนี้เราลองตัดสินใจดูแล้วกัน ก็วันนี้ไม่มีอะไรครับมาบ่นๆให้ฟังครับ ไม่ได้ลงคลิปที่ช่องนานแล้ว แล้วก็มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องราคานะครับ อยากจะได้ถูกๆกันนะครับ ก็ไม่ได้ว่ามันผิดอะไรนะครับ แต่ว่าอยากให้คิดดีๆก่อนนะรถถูก ว่าคุณจะไปใช้ประเภทไหนนะครับ โอเคก็คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับนะ ยาวแล้วบ่นยาวแล้ว ใครทนฟังถึงตรงนี้ได้ก็ขอบคุณมากนะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ